เดี๋ยวเราจะเข้าสู่บรรยากาศเพลงสนุกๆกันนะครับ เปิดเพลงต่อไปนะครับ กับผมอยากจะขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับมา พูดจากับพี่น้องชาวบ้านเราสักเล็กน้อยนะครับนะก่อนที่เราจะได้ดูหนังกันนะครับ ไม่ทราบว่า มาตรงนี้หรือยังนะครับ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เสียงดีจริงๆ นี่แหละครับ ไอ เอส คุณภาพครับแก้ว ระบบเสียง ระบบแสง ระบบสีสุดยอด สวัสดีพี่น้องชาวตำบลประทัดบุนะครับ แล้วก็ตำบลใกล้เคียง วันนี้ ที่ ไอ เอส ได้มา ฉายให้เราชม ถือว่าเป็นโอกาสทองของพ่อแม่พี่น้องที่ได้มารับชมนะครับ วันนี้เป็นงาน ฌาปนกิจศพของคุณพ่อสุเทพเหมือนวาจา ซึ่งเป็นบุคคลที่ก่อตั้งโรงโม่ สุรินทร์เทพศิลานะครับ ทาง ไอ เอส ซึ่งเขาเป็น น้องของผมเองนะครับ ได้ นำเสนอที่จะจัดภาพยนตร์ เฉลิมฉลองให้กับคุณพ่อสุเทพเหมือนวาจา แล้วก็ให้ความบันเทิง กับพี่น้องชาวตำบลประทัดประทัดบุนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่สุดนะครับ ที่ เราหลังจากที่เจอปัญหาโควิดมานาน เราไม่ค่อยได้มามีบรรยากาศแบบนี้ ก็ขอให้พี่น้อง ชาวตำบลประทัดบุ ลูกหลานของเรานะครับ รับชมด้วยความสงบเรียบร้อยและขอให้อย่ามีปัญหาอย่าให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน เราตำบลประทัดบุ เราสามัคคีกัน เราไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ อันนี้ผมขอร้อง ก็ขอขอบคุณ ทาง น้องชายนะครับ เสี่ยโย ไอ เอส ภาพยนตร์ Light and Sound ที่ได้มอบความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลประทัดบุ ครับ ก็ขอให้ ชมภาพยนตร์ด้วยความบันเทิงครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ ทำให้งานวันนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี นะครับ ขอบคุณเทวดาซึ่ง จริงๆแล้ววันนี้ พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนัก แต่ก็วันนี้เป็นวันที่มหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ถือว่าเป็นบุญของคุณพ่อสุเทพนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวตำบลประทัดบุนะครับ ก็จะได้ รับชม ภาพยนตร์จาก ไอ เอส ครับ ก็ขอให้ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทาง ไอ เอส Sound and Light ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับไปยัง ท่านนายกนะครับที่มาพูดจาปราศัยกับพี่น้องชาวบ้านเรานะครับ ทางคณะเจ้าภาพขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ พี่น้องทุกท่านนะครับบ้านใกล้บ้านไกลนะที่มาร่วมงานกันตั้งแต่ ภาคกลางวันนะครับแล้วก็ มาถึงภาคกลางคืนนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับอย่างที่ท่านได้ชี้แจงนะครับเราจะมีเพลงสนุกกันช่วงนี้ประมาณสักช่วงหนึ่งนะครับนะก่อนที่จะดูหนัง นะก็ขอความร่วมมือนะครับสนุกกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย อย่ามีเรื่องมีราวห้ามทะเลาะวิวาทนะครับไม่งั้นท่านจะหมดสนุกนะครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวสนุกกันเลย